นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ผู้ถือธงสีแดง เด็กชายภานุกรโสดามะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2และคณะนักกีฬาสีแดงจำนวน 85 คนค่ะ